โอ้ยบ้านก็กลับไม่ได้ นอนไหนดีวะ หาที่นอนใช่ไหมพี่ ตามผมมา isuzu นอนได้ทุกที่ คันนี้เลยพี่ นอนไหนก็ได้กับ isuzu v-cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of All Road ยิ่งใหญ่ครับพี่ ไปนอนกัน V-Cross ของเรานะครับ เป็นระบบ Disc Lock Air Digital จอเป็น เก้า นิ้ว ความปลอดภัยสูงสุดระบบ เอ ดี เอ เอ เทียบเท่า All New เอ็กซ์ และนี่ครับคือ V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ ของเรา Master of All Road รถที่สุดยอดจริงณเวลานี้ เป็นไงบ้างครับพี่ เอ้า พี่ไปไหนอ่ะ พี่ โอ้ยโถพี่นึกว่าไปไหน V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ ใช้เงินดาวน์เพียง ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น คุณก็เป็นเจ้าของได้แล้วครับ จะมาไหมเนี่ย